สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่นะครับวันที่7นะครับตุลาคม 2567 นะครับหุ้นไทยเที่ยงก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ4รอบนะหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางเขาจะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ หุ้นไทยเที่ยงวันที่7นะ2กับ3กับ4นะครับตัวรองนะ2 3 4นะเนี่ยนะเด่นว่างั้นเถอะนะ2 3 4นะครับอันนี้มาจับคู่กัน2 6 2 7 2 8 2 9 2 0 2 6 2 7 2 8 2 9 2 0นะครับ 6 3 7 3 8 3 9 3 0 3นะครับ <coughs> เว้นขอเน้นที่3นะ3ตรงนี้นะครับ <coughs> ขอเน้นที่6 7 8นะครับตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้เลยครับเรียบร้อยแล้วจดเอาคราวนี้ capture หน้าจอหรือว่าจะรอให้มันเสร็จก่อนค่อย cap ก็ได้นะครับเด่นจะอยู่ตรงนี้นะเด่นสุดจะอยู่ตรงนี้ <coughs> สีเขียวเด่นนะครับตรงนี้นะครับเน้นที่3นะรูดวิ่งนะครับใครชอบตรงไหนก็จัดไป1 3 2 3 4ขอเลือกที่2กับ3นะใครชอบเลข4ก็จัดไปนะครับนี่นะสำหรับชุดนั้นนะครับ รูดวิ่งขอเอา3เป็นหลักนะครับ เอา3เป็นหลักนะครับโอเคครับตรงนี้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วหุ้นไทยเที่ยงนะครับออกเที่ยงครึ่งทางช่อง9นะทางช่อง9เท่านั้นนะครับใครจะนำไปใช้ช่องตลาดก็ได้นะเพราะว่ามันเข้าบ่อยอยู่ช่องตลาด ประมาณนี้นะครับจดเอาเลยครับ จดเลยครับ ตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่รอบบ่ายนะรอบเช้าขอให้เฮงๆเด้ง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 มา บนมาล่างเลยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ